2568 ที่น้องๆเพิ่งสอบกันไปนี่เองค่ะ ในวันที่ 25 วันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะ เรามาต่อข้อที่ 2 ค่ะ พ่อค้าซื้อมังคุดคัดมาจำนวนหนึ่ง เพื่อมาเสียบไม้ขาย โดยซื้อมาเป็นเงินทั้งหมด 16,386 บาท แล้วนำมาแบ่งเป็นกอง กองละเท่าๆกัน โดยจำนวนนะคะ กองที่แบ่งเนี่ยนะ ไม่น้อยกว่า 12 ผลและไม่เกิน 15 ผล คำว่าไม่น้อยกว่า 12 แต่ไม่เกิน 15 คือตัวเลขระหว่าง 12 13 14 15 นั่นเองค่ะ ปรากฏว่าไม่ว่าพ่อค้าจะแบ่งกี่กอง ก็จะมีมังคุดเหลือเศษอยู่ 2 ผลเสมอเลย ถ้าพ่อค้าซื้อมังคุดมันน้อยที่สุดที่เป็นไปได้ และมังคุดแต่ละผลราคาเท่ากัน อยากทราบว่าพ่อค้าซื้อมังคุดมาผลละกี่บาทนั่นเองค่ะ เราบอกว่าแบ่งไม่น้อยกว่า 12 แต่ไม่เกิน 15 แสดงว่าแบ่งจำนวนเท่าไหร่บ้างนะคะ นะ แบ่งอันแรกนะคะ แบ่ง ทั้งหมดนะคะ 12 กอง ถูกไหม แบ่ง 12 กอง ก็จะเหลือเศษ 2 มาจากไหน นี่ไง ไม่ว่าพ่อค้าจะแบ่งกี่กอง ก็จะมีมังคุดเหลือ 2 ผลเสมอ นะคะ ครูก็จะเขียนเลขตั้งแต่ 12 ถึง 15 เขาบอกห้ามเกิน 15 นะ ดูจุดดีๆ แบ่ง 13 กอง ก็จะเหลือ เศษ 2 ต่อไปค่ะ แบ่ง 14 กอง ก็จะเหลือเศษ 2 ต่อไปค่ะ แบ่ง 15 กอง ก็จะเหลืออะไรคะ เหลือเศษ 2 เช่นเดียวกัน ต่อมาค่ะ สังเกตนะคะ เพราะเขาถามว่าถ้าพ่อค้าซื้อมังคุดมาน้อยที่สุดค่ะ คำว่าน้อยที่สุดนี้การหาครน.ดังนั้นให้น้องๆนะคะ หาครน.ตัวนี้ก่อนนะ มีเลข 12 13 14 15 หาครน.ก่อน และถ้ามีการกรณีที่มันเหลือเศษ หาครน.เสร็จแล้วให้น้องๆไปทำไมคะ บวกเศษก่อนละกันนะ อยากรู้ว่าเขา ทำไมซื้อมากี่ผลก่อนนะคะ ดังนั้นเรามาหาคอรนอพร้อมกันค่ะ มี 12 13 14 15 เอาแม่อะไรหารดี แม่ 2 แล้วกันนะ 2 6 12 ชักลงมา 2 7 14 โอเค แม่ 3 นะน้องๆ 3 2 6 33 ลงมานะ 7 3 5 15 มีแม่อะไรหารอีกได้ไหม ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วนะ ดังนั้นคอรนอคูณกันเป็นรูปตัว L แบบนี้นะคะ อ่ะ คอรนอนะ ก็จะมี 2 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 13 คูณ 7 คูณ 5 อ่ะ ครูใส่ครบไหม 2 3 2 13 7 5 ครูใส่ครบแล้วนะ จากนั้นครูจะคูณแล้วนะคะ ครูเอา 2 กับ 5 ตัวนี้เป็น 10 10 แล้วนะ แล้วก็ตรงนี้นะ 3 2 6 เดี๋ยวค่อยๆไป ครูจะค่อยๆไป ครูเอา 2 คูณกับ 5 นี้ก่อนนะคะ เป็น 10 ก่อนนะ คูณกับ ตรงนี้นะคะ ดูนะ 3 คูณ 2 เป็น 6 6 7 เท่าไหร่เอ่ย 42 ค่ะ แล้วครูก็จะคูณแบบนี้นะคะ ครูเอา 42 คูณ 10 นะ 420 คูณ 13 แล้วก็ตั้งคูณนะ 420 คูณ 13 นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ 3 คูณ 0 ได้ 0 3 2 6 3 4 12 แบบนี้ค่ะ ใส่ 0 ก่อนทีนึงนะคะ 1 คูณ 0 ได้ 1 1 คูณ 2 ได้ 2 1 คูณ 4 ได้ 4 ค่ะ จากนั้นครูมาบวกกันนะ ครูเอามาบวกกันนะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะน้องๆ ขอคุยอีกรอบนึงนะคะ 3 คูณ 0 ได้ 0 3 2 6 3 4 12 ค่ะ ต่อไปใส่ 0 ก่อนนะคะ 1 คูณ 0 ได้ 0 นะ 1 คูณ 2 ได้ 2 1 คูณ 4 ได้ 4 อ่ะ แล้วก็บวกกัน 0 บวก 0 ได้ 0 นะคะ 6 บวก 0 ได้ 6 4 5 ได้ 5,460 ค่ะ แต่ครูขอเช็คนิดนึงนะ โอเค และแล้วครูก็จะได้เป็น 5,460 อันนี้คือการหาคอรนอได้มา แต่มันไม่ใช่คำตอบนะคะน้องๆ น้องๆต้องเอาไปทำไมเอ่ย บวก 2 อีกทีหนึ่งนะคะ นะ ก็จะเป็น 5460 บวก 2 อันนี้คือจำนวนผลไม้ที่เขาซื้อมาทั้งหมดนะคะ เป็นผล แต่เขาอยากรู้ว่าพ่อค้าซื้อมังคุดมาผลละกี่บาท ต้องดูว่าเขาว่าจ่ายเงินไปทั้งหมดกี่บาทก่อนล่ะ นี่ไง เขาจ่ายเงินไปทั้งหมด 16,386 บาทตรงนี้นะคะ นะ ซื้อมา 16,386 บาท ได้กี่ผล ตรงนี้เราต้องบวกกันก่อนนะ 5 4 6 2 ผลค่ะ นะ ได้ 5,462 ผลนะคะน้องๆ นะ ก็เท่ากับ ดังนั้นนะ ผลนะ แสดงว่าละกัน ผลละกี่บาท 16,386 หารด้วย 5,462 ค่ะ ลองดูผลละกี่บาทนะคะ ผลละกี่บาทในช้อยมี 3 บาท 3 บาท 50 4 บาท แล้วก็ 4 บาท 50 นะคะ วิธีการเช็คค่ะ วิธีการแบบว่าเดา <laughs> น้องๆดูตัวข้างหลังค่ะ 2 คูณอะไรได้ 6 แน่นอน 2 คูณ 3 ใช่ไหม เราลองเช็คข้อแรกก่อน ดังนั้นครูจะเอา 5,412 คูณ 3 ก่อนนะ 3 2 6 3 6 18 1 3 42 คูณ 1 เป็น 13 3 5 15 16 นี่ไง เราได้เท่ากันพอดีเลย แสดงว่าผลละกี่บาทเนาะ ผลละ 3 บาทนั่นเองค่ะ นะคะ ตอบผลละ 3 บาทนะ ดังนั้นเราควรกาข้อ 1 ตอบ 3 บาทจ้า เสร็จเรียบร้อยและข้อนี้นะคะ นะ ขั้นตอนแรกน้องๆต้องตีโจทย์ให้ได้นะคะนะซื้อมังคุดมาน้อยที่สุดเท่าไหร่นะก็คือวิธีการหาคอรนอนะเราต้องหาคอรนอเป็นนะคูณกันเป็นรูปตัว L นะคะเขาเหลือเศษอ่ะก็เอาไปบวกนั่นเองค่ะก็จะได้จำนวนผลทั้งหมด ก็ไปหารกับ 16,000 เงินที่เราซื้อมาเงินที่เราจ่ายไปอะค่ะ เราจะได้มังคุดที่เราซื้อมาถูกไหม นะคะผลละกี่บาท นั่นเอง